สิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ดวงรายเดือนนะคะของชาวราศีตุลนะ ตุลก็คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ ราศีตุลอันนี้เป็นโหราศาสตร์สากลนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ทราบลัคนาสากลก็ให้ดูในช่วงเวลาที่บอก ถ้าคุณทราบลัคนาสากลก็ดูตามลัคนาของคุณได้เลยนะคะ เรื่องเรื่องงานเนี่ยจะค่อนข้างเป็นไปตามที่คุณคิด แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องความรักอาจจะต้องดูดาวศุกร์เพิ่มพ่วงไปด้วยนะคะ ราศีตุลเนี่ยมีโอกาสได้ข่าวทางไกล ตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ มีโอกาสได้โชคลาภทางไกล ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ อืม แต่ว่าราศีตุลช่วง ต้นเดือนจนถึงประมาณทั้งเดือนน่ะ ทั้งเดือนราศีตุลนะ ยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ เบาหวาน ลำไส้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากดาวพุธมันเดินถอยหลัง แล้วก็ถ้าใคร ให้คำมั่นคำสัญญากับคุณนะ อาจจะเป็นแบบสัญญาต้องเซ็นหรืออะไรเงี้ย ยังนะ ยังติดขัดอยู่ ในช่วงต้นเดือนยังติดขัดอยู่ พูดจาอะไรกับใครก็ยังไม่ได้เต็มที่ เรื่องเกี่ยวกับการงานด้วยนะคะ ถ้าหากว่าทำงานระวังปัญหาที่ทำงาน ปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง การสื่อสาร ความไม่เข้าใจนะคะ หรือบางทีเนี่ย การงานของเราเนี่ย ยิ่งถ้าเพียงเกี่ยวกับคำพูดนะ พูดมากเกินไป สื่อสารมากเกินไป เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็เกิดคอนฟ lict เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่ทำงานได้เหมือนกันนะคะ ราศีตุลนะ ช่วงนี้ดาวยังทำมุมไม่ค่อยดีนะคะ ทำมุมไม่ค่อยดี แต่ว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ สิบสอง ก็มีโอกาส คุณอาจจะหวนนึกถึงความรักเก่าๆนะ คนรักเก่ามีโอกาสได้กลับมาแก้ไขหรือได้เงินเก่าๆ ได้โชคลาภจากตัวเลขเก่าๆ หรือว่าอืมเงินค้างจากโปรเจกต์เก่าๆนะคะ ก็มีโอกาส แล้วดาวศุกร์ยังทำมุมดีนะ ดาวศุกร์ยังทำมุมดี ในช่วงประมาณสักกลางเดือนเนี่ย คุณจะค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่อาศัยแล้วก็ อืม เกี่ยวกับคู่รัก อ่า คู่รักแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะ มันยังดูมีความไม่ชัดเจนหรือมีความกังวลใจอะไรบางอย่าง มีความไม่พอใจ มีความแบบ ไม่สบายใจอ่ะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแล้วก็คนรักนะ ในช่วงของกลางเดือนนะคะ ถ้าใครทำเกี่ยวกับด้านออนไลน์ มีโอกาสที่ดีนะ แต่ว่างานออนไลน์ของชาวราศีตุลต้องเป็นอะไรที่มาไวไปไว ไม่ใช่อะไรที่แบบคงอยู่ได้ยาวๆอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องอะไรที่หรือเวลาคุณทำคอนเทนต์คุณตัดคลิปหรืออะไรเงี้ย มันจะต้องเป็นอะไรที่รวดเร็วทันใจนะคะ แล้วก็ดูไม่ซ้ำดูไม่เบื่อเป็นช็อตๆดีนะคะ เอ่อราศีตุลถ้าหากว่าใครตั้งใจทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการงาน งานบันเทิง ภาพยนตร์หนัง คอนเทนต์เกี่ยวกับแบบ เรื่องบันเทิงอะเรื่องการตลาด หรือทำเกี่ยวกับน้ำอะไรเงี้ยนะคะ ก็ มันอาจจะมีแผนการอะไรที่ล่าช้า ต้องกลับมาแก้ไข ยังไม่ค่อยก้าวหน้า เดินหน้าไปเท่าไหร่นะคะ ถึงพยายามทำก็ยังติดขัดอยู่นะ อืม ยังยังเกิดข้อขัดแย้งแล้วก็ระวัง อุปกรณ์เกี่ยวกับน้ำ อุปกรณ์เกี่ยวกับของเหลวอะไรเงี้ย จะติดขัดเสียหายได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ อืม นี่คือสิ่งที่ต้องระวังถามว่าเงินได้ไหมเงินได้ อาจจะได้เป็นเงินเก่าๆ เงินจากลูกค้าเก่าๆอยู่แล้ว เงินที่เคยได้อยู่แล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่งานเงินใหม่นะ พอเข้าประมาณสักประมาณปลายเดือนนะคะ คราวนี้โชคดี ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชค <laughs> เดี๋ยวอย่าดมอย่าดม ใครอยากจะเสี่ยงโชคนะ ฝันเป็นตัวเลขเก่าๆ อืม ได้นะคะ หรือจากผู้ใหญ่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ แบบ คนในบ้านอะไรเงี้ย คนในครอบครัวบรรพบุรุษ ที่ เราเคารพนับถือแล้วก็ไปขอได้นะคะ มีโอกาสตอนช่วงปลายเดือนนะ ปลายเดือนสิงหาเข้าเข้าต้นกันยาของชาวราศีตุลนะคะ มีโอกาสที่ดีแล้วก็ช่วงของ ปลายเดือนเนี่ย ความอลุ่มอล่วย ความเก่ง ความเข้าได้กับทุกคน ความ flexible ความยังไงก็ได้ของคุณน่ะ จะนำโชคลาภโอกาสที่ดีมาให้นะคะ ระวังอย่างเดียวคืออย่าใจดีมากจนเกินไป อย่าทำอะไรให้ใครมากจนเกินไป ตัวของชาวราศีตุลต้อง balance ต้องอยู่บนแบบ ความตรงกลาง อย่าอย่าทำอะไรจน over หรือทำอะไรที่เบียดเบียนตัวเอง